คืออันนั้นน่ะผมป่วย ก็ได้ไอ้กำกิ๊กเผี่ยงเนี่ยเราไม่รู้ด้วยนะว่าเราเทปต่อไปเราจะได้ถ่ายกับกำกำกิ๊กเพียง
เฮ้ย
เขาป้อนลูกอมกู
ทีมแก่กับทีมเด็กเนี่ยไปเลย
นี่คือทีมแพ้กับทีมชนะอย่างนี้เลยเหรอ
ทำไมเอากูมาแก่ด้วยซะแล้ว
ถ้าหัวแหลมหันไปทางฝั่งไหนใกล้กว่ากันหนูอยู่ทีมนั้น
โอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ไม่ต้องตั้งใจขนาดนั้น
แล้วมาพบกับพวกเราอีกแล้วในช่อง
I Hear Talk
วันนี้เราอยู่สนามไหนกันพี่ต่อ
Phoenix
Phoenix Gold Bangkok
ไม่ใช่พัทยานะ
ไม่ใช่โฉมใหม่แล้ว คือดูกรีนซ้อมพัตต์เนี่ยคือ
เนียนกิฟ
พอรู้แล้วว่าข้างในเป็นไง
อ่าเอาเอาขอเท้าเท้าความนิดนึงก่อนสำหรับคนที่ไม่รู้จัก Phoenix Gold เมื่อก่อนมันคือสนามสุวรรณภูมิตอนนี้คือเปลี่ยนเป็น
ปรับปรุงและปรับปรุงใหม่แล้ว
เจ้าของเดียวกับ Phoenix พัทยา
ใช่แล้วครับผม
เปลี่ยนเจ้าของ
แล้ววันนี้ในช่วงของ I Hear Talk เรามีแขกรับเชิญสุดสวยสุดพิเศษ
สุดยอด
จากแบรนด์ดัง
ใช่
แบรนด์อะไรนั้นเดี๋ยวไปดูกันครับตัดพึบคึบชับ
อ่า
แล้วพบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษผู้บริหารของ
กำกิ๊กเพียง เปิดตัวด้วยอลังการมากเทปนี้
โอเคสุดยอด
มาวันนี้
ฝากแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะน้ำฝนนะคะ ทำเป็น ซี โอ โอ ค่ะแล้วก็เป็น Marketing Manager ค่ะที่บริษัท Sinta Corporation ค่ะ
อ่าก็คือของกำกิ๊กเผี่ยง
อ่า
วันนี้เราน่าจะมีข้อคิดอะไรดีๆเนาะหลายๆอย่างกับแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ใหญ่
คือเอาเป็นว่าเป็นแบรนด์ดังใครๆก็รู้จักแต่ยังใช้โลโก้หรือแบบใช้อะไรชื่อที่แบบซึ่งแม่งคลาสสิกอะแม่งโอเคมากอะ
เออยังคลาสสิกอยู่ยังคลาสสิกอยู่ก็เดี๋ยวเรามาดูกันระหว่างเนี้ยเดี๋ยวเราไปกินข้าว
ไปชมบรรยากาศ
บรรยากาศ
เขาใหม่
เออแล้วเดี๋ยวไปคุยกัน ครับผมแล้วมาเข้าสู่ช่วง I Hear Talk กับแขกรับเชิญ
สาวสวย
สาวสวยวันนี้แขกรับเชิญสาวสวยของเรา
เรามีเกริ่นนำไปแล้วนะ
อ่า
เราคงไม่ต้องบอกชื่อแบรนด์ เพราะเห็นกันชัดๆอย่างนี้อยู่แล้ว
อ่ะพี่โต้งอ่านอ่านให้ฟังหน่อยกับกิ๊กเผี่ยง
Product เนี้ยจะบอกว่าเห็นเงี้ยคือรู้เลยว่าแบรนด์อะไร
ใช่
เอาจริงๆอย่างเงี้ยรู้เลยไกลๆก็รู้แล้วแบรนด์เขาอยู่มาแบบโอ้โหเกือบสี่สิบปีแล้วอ่ะ
คือเอาจริงๆนะ
ไม่ไม่ถึงเกือบไงเกือบเกือบนะเกือบเกือบสี่สิบปีแล้ว
มันเป็นแบรนด์เขาเรียกว่ายาอมแก้เจ็บคอยอดขายนี่ผมเชื่อว่าแม่งใกล้เคียงแบรนด์ระดับโลกที่ขายอยู่ในใน shelf ในเมืองไทยเลยนะคือถ้าเจ็บคออ่ะ
ก็คือชุ่มคออ่ะ
แม่งโอเคแม่งดีมาก
กำลังหิวเลย
ดีมากไอเทปที่แล้วอ่ะที่เราไปถ่ายกับกับพี่เอกอ่ะที่ผมยืนกลางร่มอยู่คนเดียวอ่ะคืออันนั้นน่ะผมป่วย ก็ได้ไอ้กำกิ๊กเพียงเนี่ยเราไม่รู้ด้วยนะว่าเราเทปต่อไปเราจะได้ถ่ายกับกำกำกิ๊กเพียง
อ้าวเฮ้ย
เขาป้อนลูกอมกู ซึ่งซึ่งผมว่าแบรนด์เนี้ยมันน่าสนใจที่จะมา I Hear Talk เพราะว่ามันคือแบรนด์ที่เกิดมาจาก Family อะเนาะใช่ไหมแต่มันจะมีแบบว่า gap ระหว่าง gen กันนิดนึงว่าแบบการบริหารระหว่าง gen นู้นกับ gen เนี้ยมันต้องมีความแบบยากง่ายแน่นอนตอนนี้ที่ตั้งอยู่เนี่ย
ค่ะ
ว่าเดี๋ยวมีผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วย
ใช่ค่ะก็จริงๆต้องต้องเกริ่นก่อนว่าในบริษัทมีทั้งหมดสามบริษัทนะคะในเครือก็จะมีโรงงานชินต้าเทรดดิ้งเป็นโรงงานผลิตยาแผนปัจจุบันแล้วก็มีโรงงานอลังเวชเภสัชเป็นผลิตแผนสมุนไพรค่ะแล้วก็มีเป็นบริษัทชินต้าคอร์ปอเรชั่นเป็น distributor นะคะซึ่งตอนนี้ก็เรียกว่าเรามีหลาย product มากแต่ก็หยิบหยิบมาวันนี้ประมาณสามตัวที่รู้จักกันก็จะเป็นตัวกำกิ๊กเพียง
ตัวนี้
นะคะใช่เป็นตัวตัวที่อาจจะคุ้นหูคุ้นตากันนะคะก็จริงๆการคิดค้นสูตรเนี่ยมาจากรุ่นอากงของเพื่อนเลยใช่ของผู้บริหารเลยจริงๆมีหลาย product มากก็จะมีตัวตัวนี้จะเป็นเขามีรสขิงผสมเข้ามามีความแบบทำให้ชุ่มชุ่มปอดใช้ดีในหน้าฝนค่ะอาจจะมีความแบบรสขิงอ่อนๆ feel เหมือนเราจิบน้ำขิงอุ่นอันนี้ราคาอันนี้ไว้ใส่ในสนามเลย
อ๋อไม่เกี่ยว
เช็ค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 กี่ช็อตว่าไปเอาไม่ใช่เนาะ
คืออันนี้มีขายเลยหรือเปล่าหรือว่าเอาไว้เอาไว้
ไม่มีค่ะ
แจกสำหรับมาแจก เอฟ ซี
มาแจกพวกเรา
แจกพวกเรา
เป็นแบบคอลเลคชัน
แจก เอฟ ซี ที่อะไรกูเอา
ไม่แล้วแล้วแล้วเนี่ยครับอันนี้
อันนี้คือตัวใหม่เลยค่ะเป็น
มีวางขายหรือยังเดี๋ยวก่อน
มีแล้วค่ะตามร้านยาทั่วประเทศ
เป็นยาหม่องเลย
ใช่แล้วก็มีขายออนไลน์ด้วยค่ะเริ่มขึ้น Shopee แล้ว
ใช้ชื่อว่า
อันนี้เป็นยาหม่องหงฟ้าค่ะ
หงฟ้า
ใช่ที่เราเห็น
ขอลองดมหน่อย
ที่เราเห็นสีม่วงก็คือเป็นสีแบบสมุนไพรจากอังเช่านะคะเป็นสมุนไพรจีน
เฮ้ย
อันนี้เราเราเป็นสีธรรมชาติเลยค่ะ
โอ้เวอร์
แมลงกัดต่อยยุงกัดนะคะ อันนี้แน่ใจว่าคือยาหม่องใช่ไหม
เฮ้ยเก่ามากเลยอ่ะ
หอม
จะมีฤทธิ์ก็คือลดอาการผื่นคันแล้วก็อย่างเช่นเราโดนน้ำร้อนลวกระดับ หนึ่งถึงสอง
ทาทาหน่อยลดลดอาการหื่นได้ใช่ไหมครับ
หื่น
หื่น
หื่นครับหื่น
ลดลดอาการหื่นได้ใช่ไหมครับ
หื่น
หื่น
หื่นครับหื่น
ย้อนย้อนกลับไปคำถามหนึ่ง
ตอบลงไม่ถูกเลย
ที่จะเป็นเป็นเป็นคำถามที่ว่าหลายๆบริษัทนะที่เป็นเป็น generation ใหม่ๆต้องเจอปัญหานี้คือ gap ระหว่างวัย
ส่งต่อรุ่นสู่รุ่น
อยากให้แชร์นิดนึงครับ มีปัญหาอะไรไหมแล้วก็ทำยังไงบ้างเพื่อลดปัญหานั้น
ก็จริงๆตอนที่เข้ามาแรกๆก็คือเพื่อนขึ้นมาเป็นผู้บริหาร
ครับ
เป็น generation ที่สามใช่ไหมคะ
ครับ
นี่ก็ถามว่ามันมีมันมีปัญหาไหมมันมีตั้งแต่เราเริ่มเข้าไปแล้ว มันมีทั้งเรื่องของแบบการจัดเก็บข้อมูลหรือว่าในเรื่องของเออการแบบว่าเก็บ Data ต่างๆหรือระบบต่างๆข้างในที่เรามองว่าเออบางทีแล้วเราจะเรียกข้อมูลมาดูมันอะไรหลายๆอย่าง
เป็น old school อาจจะเป็น paper
อาจจะมีแบบในหลายรูปแบบค่ะแล้วก็ในวัยด้วยในแบบความความต่างวัยต่าง gen ด้วยของคนที่ยังทำงานอยู่แล้วก็ generation ใหม่ที่เข้าไปทำแต่ฝนมองว่าคือเราต้องดึงจุดดีของแต่ละละรุ่นออกมา
โอเค
คือ gen gen เก่าเขาจะมีความเก่า ส่วนรุ่นใหม่ก็จะเราจะเอาเรื่องของครีเอทีฟ เข้ามาช่วยใช่คือเราก็มองว่าเราลองหาจุด merge กันเอาจุดมา merge กันอย่างเช่นว่าเรามีการ
จุดตรงกลางอะเนาะจุดตรงกลาง
ใช่จุดตรงกลางค่ะอย่างเช่นว่าโอเคแหละเออเราจะทำโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่ง
ครับ
นี่เราก็บอกว่าเอองั้นขอความคิดเห็นทุกคนเลยใส่เข้าไป มันทำให้เขารู้สึกว่ามันมีความคิดของเขาว่าอยู่ในโปรเจกต์นี้ด้วยทุกคนไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่แล้วมันอาจจะไม่ได้สวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าไม่ได้ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่คนอื่นเห็นแต่ว่าความร่วมมือร่วมใจของข้างในอ่ะมันเหนียวแน่น
อ่า
เท่ากับว่าจริงๆ
มันได้ใจ
เท่ากับว่าจริงๆแล้วผู้ใหญ่เขาก็ต้องยอมถอยด้วยถ้าถ้าผู้ใหญ่ไม่ยอมถอยมันก็หาตรงกลางไม่
เรียกว่าเรียกว่าไม่ใช่ถอยค่ะเรียกว่าให้โอกาสเลยให้โอกาส
ผมว่าอย่างนั้นเนาะ
แบบ
ก็คือเหมือน
เปิดโอกาสให้ทุกคนมีส่วนร่วม
ใช่ค่ะ
เราไม่ได้เก่งทุกเรื่อง
ถูกถูก
เราจะไปดึงความเก่งของทุกคนออกมายังไงมากกว่า
ใช่ใช่ค่ะจะเป็น
แล้วเราก็ต้องยอมรับว่าเขาเก่งในเรื่องนี้เราต้องให้เขาเราต้องให้เขาเดิน
เขาไม่เก่งจริงไม่ทำมา success ได้ขนาดนี้เพียงเพียงแต่ว่าในธุรกิจถ้ามันจะต่อยอดไปได้ไกลๆเนี่ยมันก็ต้องปรับตามสภาพแวดล้อมของโลกที่มันเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้น generation ใหม่ก็จะเข้าใจถึงโลกที่มันเปลี่ยนไป แต่ก็ยังขาดความรัดกุมรัดกุมของ generation เก่ามันก็ต้องเอามาช่วยกันหมุนไปหมุนไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อไหมเรื่องว่าพอมาเป็น generation ใหม่ หลักการบริหารหลักๆที่เรามอง mission vision เปลี่ยนไปไหมจากเดิมหรือยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่แต่เรามีอะไรมาปรับบ้างเพื่อให้ทันกับโลกสมัยใหม่นะครับเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปดูวงสวิงกันด้วย
แ
บ่งทีมเลยไหม
ยังไง
ทีมเลยป่ะ
เฮ้ยไปแบ่งในสนาม
กอล์ฟฝนเจอได้หมด เล่นเบสเดียวนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
สองดิ เบสเดียวก็ได้
เบสเดียวก็ได้
วันนี้ไม่จริงจังไง
เพราะขนาดนั้นยังกลัว
เออเบสเดียวมา
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเรามา shuffle ไม่เล่นได้เรา shuffle เดี๋ยวให้แขกรับเชิญเลือก
โอเค
อ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อครับ
ทุกคนรู้ไหมครับว่ากว่าพวกเราจะทำคลิปออกมาได้เนี่ยโอ้โหต้นทุนมันก็ค่อนข้างแพงนะฮะขอแค่อย่างเดียวอยากให้คนที่ดูแล้วรบกวนกดติดตามกด subscribe เราด้วยนะครับขอบพระคุณครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆต่อไปครับผม
ครับผมแล้วแล้วเราก็คุยกันถึงประเด็นเรื่อง gap ระหว่างวัยไปนิดนึงแล้วนะ แล้วเราจะมาคุยกันต่อเรื่อง Marketing แนวทาง Marketing ว่าเอ้ยตอนนี้กับโลกยุคใหม่กับ generation ใหม่ เราเรามีแนวทางยังไง mission vision เป็นยังไง แต่ระหว่างเราจะคุยเราก็จะตีไปด้วยอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูวงสวิงกันก่อนอื่นแบ่งทีมก่อน
นี่ไงแบ่งแล้ว ทีมแก่กับทีมเด็กเนี่ยไปเลย
นี่คือทีมแพ้กับทีมชนะอย่างนี้เลยเหรอ
ทำไมเอากูมาแก่ด้วยซะแล้ว
อ่าแล้วก็จะให้แขกรับเชิญ
เบื้องต้นเราแบ่งทีม scramble กันไว้แล้ว คือผมกับพี่โนคู่กันไอเฮียโนกับไอเฮียโต้ง
กับไอ iheargolf กับไอเฮียวินอ่าเชิญไอเฮียฝน
เข้ามาแล้วใช่ไหม
เลือกทีม
เป็นแก๊งเดียวกัน
ใครมีทีมบ้างใครมีทีมบ้างยาวเนี่ย
อันนั้นไดโนเสาร์
ให้หนูโยนให้หนูโยนถ้าถ้าหัวแหลมหันไปทางฝั่งไหนใกล้กว่ากันหนูอยู่ทีมนั้น
โอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ไม่ต้องตั้งใจขนาดนั้น
อ่ะพี่เรา เราได้สาวอยู่พวกเรา
หนูโชคดีได้อยู่ทีมชนะค่ะ
อยู่กับลุงลุงไหมนะ
เดี๋ยวนี้เราจะมาตีสอง
แล้วแล้วเราก็จะเล่น scramble กัน point ละหมื่น
เฮ้ยแต่เดี๋ยวเขาเขาเขาน่าจะมีอะไรมาแจก เอฟ ซี แล้วนะ
รออยู่รออยู่เนี่ย
เขาน่าจะมีนะ
ก็สำหรับเอ่อ เอฟ ซี ช่อง iheargolf นะคะ เราก็จะมีร่มนะคะกับกิ๊กเผียงแล้วก็มีกระบอกน้ำกับกิ๊กเผียงนะคะมีกระเป๋าค่ะ
กระเป๋ากับกิ๊กเผียงอ่ะฮะ
เป็นเซตเลยไหมเป็นเซต
ใช่มี gift set จากกับกิ๊กเผียงค่ะ
กี่รางวัลดีครับ
อยากให้กี่รางวัลคะ
ขึ้นอยู่กับความสวยเลยเลยว่ะ
สิบรางวัลค่ะ
เอาอย่างนี้
กติกายังไงดีครับพี่โน
ให้ยังไงเราเราก็อยากให้คนคอมเมนต์เราเยอะเหมือนเดิมนั่นแหละเพียงแต่ว่าขอแจกบน YouTube ห้ารางวัลแล้วก็บน Facebook ห้ารางวัล
เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์กับ
เอออยากอยากรู้ feedback นิดนึงด้วยว่าเคยลองคอมไหมถ้าไม่เคยไปซื้อมาก่อนแล้วค่อยมาคอมเมนต์
YouTube และ Facebook นะครับ
เดี๋ยวเราเลือก
อันไหนโดนใจไหมคะ
เออเดี๋ยวเราเลือกอะไรโดนใจ
อะไรเงี้ยก็
ใช่ใช่
งานเลือกมาได้เลย
แต่ต้องไปซื้อก่อนลูกอมสีเหลือง
นี่
ต้องไปซื้อก่อน
อย่าลืมฝากอย่าลืมฝากกดกดไลค์กดแชร์เพจกำกิ๊กเผียงแฟนเพจด้วยนะคะ
เดี๋ยวขึ้นให้ฮะขึ้นไว้นะ
โอเค
โอเคครับ
โอเคยังไงวันนี้ขอบคุณมากสนุกมากเดี๋ยวเราจะไป enjoy กอล์ฟกันต่อ
เรามาคุยกันต่อคุยไหม
เอาคุยดิ
คำถาม
เห็นบอกว่าอยู่ฝ่าย marketing อะไรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้เทียบ marketing ยุคนี้กับยุคเก่าเนี่ยมีความต่างกันผมว่าก็น่าไปพอสมควร
อยากให้ลงมึงถามเองแล้วมึงจะตอบเอง
อยากกำลังจะลิงก์เข้าไปอยากให้เขามาแชร์
อยากให้มาแชร์ว่ารู้สึกว่าแตกต่างกันมาก
แตกต่างกัน
แตกต่างจากเมื่อก่อนยังไง
ใช่
จริงๆถามว่า คือคือฝนเนี่ยไม่ไม่ได้จบด้าน marketing มาโดยตรง
อ๋อ
ใช่ฝนฝนจบเภสัชมานะคะ
อ๋อ
ใช่แต่ว่าด้วยด้วยความรู้สึกว่าเออเราชอบเรื่องของการทำการตลาดหรือว่าในมุมมองที่เรามองว่าเออมันทำให้เกิดความครีเอทีฟในสินค้าต่างๆอะไรเงี้ย
สนุกมันสนุก
ใช่มันสนุกเจอทั้ง บี ทู บี กับ บี ทู ซี เนาะที่เราเคยทำอะไรเงี้ยก็มองว่าเอองั้นเราลองเอาพฤติกรรมเหล่านี้มาปรับถามว่ามันต่างกันกับกับสมัยก่อนไหมมันต้องต่างอยู่แล้วเพราะตอนนี้เทคโนโลยีมันก็มาเยอะเนาะนะคะ
แล้วตอนเวลาเราของงบ marketing ใหม่ๆเนี่ยคนที่เป็นคน gen เก่าเข้าใจเราไหม
เขาเข้าใจไหม
ผลมองว่าเราก็ต้อง balance ค่ะคือเราจะตู้มเดียวเลยมันก็ไม่ได้อ่าเราก็ต้องเหมือนทำให้เขาเห็นก่อน ค่อยๆทำเป็นแบบหยอดทีละเล็กละน้อยก่อนอ่ะถ้าสมมติเราหยอดไปตรงนั้นมันเกิดดอกเกิดผลหยอดไปตรงนั้นเป็นดอกเกิดผลแล้วเราก็ค่อยวางแผนทำให้มันเป็นรูป
แล้วเราก็เดินมาถึงลูกของฝนแล้วว่า
ถึงพอดี
เฮ้ยได้เท่ากันเลยอ่ะ
ไหนของฝนนะ
นู่น
ทีเนี้ยที่เราเล่นเกม
นี่นี่นี่ทางซ้าย
ที่เราเล่นเกม Scramble กันตกลงเลือกลูกใครครับทีมนี้
ลูกนี้ไหม
ต้องลูกนี้ต้องลูกนี้
ลูกโต้งอ่าเลือกลูกพี่โต้งเดี๋ยวของของเราสองคนเลือกลูกกูที่โมแน่นอน
แล้วลูกวินไปไหนวะ
ตกน้ำไปแล้ว
ลูกวินยังไม่ทำยังน่าอยู่บ้าน
อ่ะป่ะ งั้นไปตีลูกผมก่อนทีมเรา
ไปไปดูกันครับ คุยค้างกันเรื่อง marketing ทีเนี้ยผมว่าคุณผู้ชมเขาอยากรู้ว่าแบบ
ช่องทางไหนบ้าง
เออทำอะไรยังไง
แนะนำกันหน่อยแนะนำหน่อย
ก็เราก็จริงๆเราก็จะมีวาง on ground on air แล้วก็ออนไลน์แล้วก็มี on place นะคะที่
on อะไรนะครับอันสุดท้าย
on place ค่ะ
on place
on place ใช่ค่ะก็ในส่วนของการทำออนไลน์ก็จะมีในรูปแบบช่องทางของแอปพลิเคชันต่างๆที่ทุกวันนี้เราเล่นกันอยู่ทุกแพลตฟอร์มนะคะแล้วก็ในเรื่องของเออ on air ก็จะเป็นในเรื่องของ ที วี ซี
อ่า
ที่เรามี
อ่าเห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นไหมคะ
รายการรายการดังๆด้วย
จริงๆ on air ควรจะมีในช่องพวก YouTube บ้างนะ
จริงๆ
เช่นมีชื่อช่องนะ
อันนี้จะเป็นออนไลน์ใช่ไหมคะ
อย่างเช่นช่องอะไรนะ
ช่องอะไรนะไอเฮียกอล์ฟ
ช่องช่องอะไรนะ
ไอเฮีย
ไม่ไม่แต่ on air on air พี่เห็นอยู่เพราะว่ามันอากาศมันจะเย็นมาก
อ่า
โอ้ย
แล้วมี on on ground ด้วย
ค่ะ on ground เราก็จะออกบูธค่ะตามงานสมาคมต่าง
ๆแล้วล่าสุดอะไรนะ
on place ค่ะคือจริงๆ on place เนี่ยคิดว่าหลายๆบริษัทก็ทำกันอยู่แล้วก็คือการเจาะกลุ่มเข้าไปที่หน้าร้านยาเลยใช่
ก็คือ
ก็คือเป็นเซลล์วิ่งตรง
direct เลย
sale direct sale
ใช่ค่ะจริงๆเราก็มีมีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะโอเค แล้วออนไลน์คิดว่าแบบว่า
เออเราเคยวัดไหมว่ามันมาจากทางไหนได้มากกว่ากัน
คือคือถ้าให้ทายเนี่ยคือลูกค้าหลักๆ เมื่อก่อนเลยที่มันอยู่ได้เนี่ยก็คือมันมาจาก on-trade ใช่ไหมเซเว่น
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ตอนนี้มันถูกแบ่งสัดส่วนไปมากน้อยแค่ไหน
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยเรียกว่าคือตอนแรกเนี่ยมันก็มาจาก on-premise อย่างเดียว
ถูก
ใช่ไหมคะที่เป็นออฟไลน์
อ่า
แต่คราวนี้พอเราลองเพื่อนออนไลน์เข้ามาหรือว่าเป็นแบบการทำ ที วี ซี เข้ามาเนี่ยการเติบโตมันก็แทบจะเท่าตัว
ก็คือโอเคแหละก็คือเป็นถือว่าเป็นช่องทางที่เห็นผล
ผลมีประสิทธิภาพมีประสิทธิภาพ
คือจริงๆเป้าเป้าของเราปีนี้หรือที่ผ่านมาเนี่ยคือเราต้องการให้คนรุ่นใหม่รู้จักยาอมกล่องเหลืองของเรา
อ่า
ในเมื่อ wording มันเรียกยากว่ากำกิ๊กเผียงเราก็พยายามใส่ word เป็นยาอมกล่องเหลืองก่อน
ที่มัน simple
simple ก่อน
อ่าลูกอมยาอมกล่องกล่องเหลืองอ่ะที่อะไรนะอ่านั่นก็หยิบถูก
ที่อะไรไม่รู้นี่ที่อะไรไม่รู้เหมือนกัน
ใช่
ไม่ได้ได้
ยิงเป็นปืนเลยนะ
เด็ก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 รุ่นใหม่รู้จักจริงเนี่ย
เด็กรุ่นใหม่
เด็กรุ่นใหม่รู้จักเลย
รู้จักรู้จักครับ
ใช่ไหมคะ
ผมโอนรายเดือนให้เขาก็รู้จักหมดเลย
น้องอะไรนะคะ
ทีนี้เหลือเหลือเมื่อไหร่จะจะ on green กันนะ
ถึงแล้ววะ
เมื่อไหร่จะ on green กันนะ
คุณอ่ะพี่โหน่งเห็นไร
คือเลือกเลือกลูกใครทีมนี้เลือกลูกใคร
ลูกนู้น
ลูกนู้นนะ
นี่มึงเห็นลายกูไม่เล่นล่ะ
มาหลุมแรกก็ผ่านไปแล้วนะทีมกอล์ฟวินหนึ่งอัพเอ้ยพาแขกรับเชิญมาแบบ
อาอินมาก
โอ้
อันนี้เป็นงานนะคะ
อ่าเดี๋ยวไปรอรอดูหลุมถัดไปแล้วเดี๋ยวเรา
ไม่เป็นงานได้ไงกำกิ๊กเพียงจ้างตั้งสองแสน
เอาไปดู
ถ้าหากว่า
พูดไหมสองแสน
แบรนด์อื่นก็ช่วยสนับสนุนรายการนี้ได้นะคะเป็นรายการที่ดีมากๆค่ะ
เอาไปดูหลุมถัดไปครับ
โอเค
นี่
อย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ย
โอ้โห
อ่ะเรามาคุยต่อ
โอ้คุ้มว่ะคุ้มค่าจ้างแล้วมั้ง
ดูเหมือนคุ้มใช่ไหม
เอออ่ะ
คุยถึงเรื่องดีๆไปแล้วทีนี้พูดถึงอุปสรรคนะ
เราก็อยากมารู้อุปสรรคของเวลาบริหารเวลาทำงาน
ค่ะจริงๆอุปสรรคมันถามว่าให้พูดวันนี้ก็คุยไม่หมดอ่ามันเยอะมากค่ะไม่ว่าจะเป็นเออ ระบบที่เราก็ต้องคอยหาว่าไหนมันเหมาะกับเรา
อ่า
ใช่ แล้วก็การ develop product เนี่ยแต่ละตัวกว่าจะออกมา มันก็ค่อนข้างใช้เวลา แล้วก็ในเรื่องของการวางลายผลิต วางลายผลิตก็ต้องให้ทันกับ marketing ด้วย แม้กระทั่งเรื่องของฝั่งเอ่อโรงงานก็จะดูว่าแบบช่วงนี้คือราคาต้นทุนวัตถุดิบมันขึ้นไหมฟอยล์ขึ้นไหมอะไรขึ้นไหมคือมันทุกด้านเลยค่ะอ่าแล้วก็รวมไปจนถึงเรื่องของพฤติกรรมการบริโภคของ
อ่า
ครับ
การใช้ยา
อ่า
อ่ารวมถึงการระบาดของโรคอีเวนต์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเราก็ต้องมองด้านนี้ด้วยว่าช่วงนี้โรคอะไรมันมาอะไรเงี้ยอ่าเพื่อให้มันลิงก์กับตัวยาของเรา
อ่า
แล้วอย่างพวกตัววัตถุดิบพวกนี้ก็คือเป็นนำเข้าจากจาก
ค่ะเป็น
จีนหมดเลยใช่ไหมครับ
เป็นของจีนค่ะใช่ค่ะเป็นแต่ว่ามันมีสมุนไพรไทยด้วยเนี่ยค่ะมีสาระแหน่มีอะไรเงี้ยที่เราทำด้วย
ครับ
เราเราคุยเรื่องเรื่องธุรกิจ
อ่า
เราอยากมาเข้าเรื่องตามช่องบ้างเออ
กอล์ฟเนาะ
ไปไหนมาไงครับทำไมอยู่ได้มาตีกอล์ฟ
อ่า
เอาเลยครับ
เล่นมานานหรือยัง
ก็จริงๆเล่นมาสองปีกว่าค่ะเข้าปีที่สามแต่ว่าก็เล่นแบบเล่นเอาเพื่อนเนาะเล่นเอาแบบว่าออกกำลังกาย
อ่า
จริงๆอ่ะ
ได้สังคม
ใช่จริงๆจริงๆคือตอนเด็กๆเคยเล่น
วินมันเล่นเอาแคดดี้
เอ้ยเฮ้ย
สะดุ้งเลยว่ะ
จริงๆตอนเด็กเคยเรียนค่ะคุณพ่อเล่นกอล์ฟอยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่
มีพื้นฐานอยู่แล้ว
เออแต่ว่าก็มาจริงจังตอนช่วงโควิด
เออเราเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อเรื่องกอล์ฟนะ ยังไม่จบนะเรื่องกอล์ฟ
อ่า
ตอนนี้ตีอะไรยังไงสกอร์
นี่เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าลูกใครไกล
ได้ ตอนนี้ตีห้าละมาแต่ตีสองเนี่ย แล้วตอนนี้ฝนตีสกอร์ประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่าสกอร์สกอร์เท่าไหร่ครับ
สกอร์
เฉลี่ยประมาณ
จริงๆก็ประมาณเก้าสิบค่ะ
เฮ้ย
อะไรเงี้ย
เฮ้ยกินพี่โต้งนะ
บางทีก็ร้อยอะร้อยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วชอบอะไรชอบอะไรในกีฬากอล์ฟร้อนร้อน
เออแล้วเราเป็นผู้หญิงด้วย
จริงๆคือแบบว่าเป็นคนไม่ชอบออกแดดเลย
อ่า
เออแต่ตอนเริ่มก็คือแบบแต่ว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยกีฬานี้มันมันมันเป็นแบบมัน challenge ตัวเองจนเรารู้สึกว่าเราหาความสุขจากตรงนี้ได้ มันเหมือนเราได้แบบไปเจอธรรมชาติได้เห็นสีเขียวได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ challenge ตัวเองแล้วได้เจอเพื่อนชอบชอบเพราะว่าคุยโทรศัพท์กับเพื่อนถ้าเกิดคุยเรื่องกอล์ฟนี่คือแบบเป็นสองชั่วโมงสามชั่วโมงใช่
แต่ว่าถ้าถ้าคุยเยอะอย่างเงี้ยเราต้องเป็นสายช้อปปิ้งด้วยแน่นอนช้อปปิ้งไม้ช้อปปิ้งเสื้อผ้ากอล์ฟเนี่ย
ต้องมีบ้าง
costume เนี่ย
ต้องมีบ้างตีไม่ดีก็คือ
ชุด ชุดนี้ทั้ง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 ตัวนี้เท่าไหร่ครับตอนนี้ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย
ทั้ง เดี๋ยวกูคำนวณ
อ่ะคำนวณคำนวณหน่อย
กูว่ามีเกือบหมื่น
อ่าเฮ้ยเกิน
ไม่รวมแว่นตานะ
เกิน
ไม่รวมแว่นตานะเกือบหมื่นนะ
เฮ้ย
ขอหมวกเสื้อกระโปรงรองเท้า
พี่เช็คพี่เช็คเหรอ
พี่เช็คพี่เช็คหน่อย
พี่เช็คพี่เช็ค
พี่เช็ค
เดี๋ยวขอ fit check หน่อย
พี่เช็คหน่อยพี่เช็คหน่อย
ทีละคนไหมล่ะคะ
เอาเหรอ
อ่าพี่เช็คเอาไม้ไม้
พี่เช็คพี่เช็คหมวกเอนิวนะคะ แว่น Gentle Monster เสื้ออาซาเวค่ะ กระโปรงอาซาเวถุงมือ TaylorMade ถุงเท้า FootJoy รองเท้า อะไรไนกี้ค่ะ
เออ
อี
หมวก iHeargolf นะครับ
เริ่มแล้ว
เสื้อแชงสไลด์นะครับ นี่ปลอกแขน อีจีกางเกง Under Armour รองเท้า Jordan Nike
หมวก iHeargolf ครับผม เสื้อ Mizuno กางเกงของ Decathlon ครับ รองเท้าไนกี้ครับอีอี
เสื้อ Stussy กางเกงอาดิดาสรองเท้าอาดิดาสอีอี
อ่าหมวก Titleist ครับ เสื้อ Titleist ถุงมือ FootJoy กางเกง Under Armour รองเท้าจอแดน
อ่า สรุปคะแนนหน่อยไหม
ไอ้นี่วกเข้าวกเข้าอ่ะ
หลุมหนึ่งสองหลุมเนี่ย ผมพาพา
อ่า
อ่า
แต่โทษทีผมเบอร์ดี้พา
เบอร์ดี้พา
โอ้โห อ่ะเราแพ้เราแพ้สอง point
อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อนะ เรายังเล่นกันต่อ
เดี๋ยวก่อนก็คือว่าวันนี้เทปเนี้ยของเราอ่ะ I Hear Talk ของเราจบเรียบร้อยแล้ว
จบเรียบร้อยแล้ว
อ่า
แต่ความแค้นเนี่ยไม่จบ
อ่าก็เลยเดี๋ยวไปต่อเทปหน้า ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทั้งแขกรับเชิญ คุณฝนนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ครับ
โอเคยังไงก็ไปนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด
เฮ้ยร่มเป็นไรไม่รู้ร่มเป็นไรไม่รู้
เออฝากฟังเลยนะครับเออ
โอเค
แล้วก็ตามมันต่อเทปหน้ากับสนาม Phoenix
Gold Bangkok
นี่
บาย
คุณคุณทีมแพ้เต้นเต้นหน่อยไหมเนี่ยทีมแพ้
อ่ะเดี๋ยวเชิญเชิญทีมแพ้ไก่ไก่ย่างถูก
เราอยู่ทีมเดียวกันนี่
เอา
เร็วพี่โต้งไปเร็ว
ไป